เป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญ วันนี้เราจะเดินทางออกจากเกาะซันโตรินีนะครับ ไปที่เกาะครีตที่ว่าเป็นเกาะใหญ่ที่สุดของประเทศ Greece โดยการเดินทางครั้งนี้เราจะเดินทางโดยเรือเฟอร์รี่ การเดินทางโดยเรือเฟอร์รี่จะเป็นอีกการเดินทางที่ ค่อนข้างสะดวกสำหรับประเทศนี้ เนื่องจากประเทศนี้มีหมู่เกาะเยอะมาก เพราะฉะนั้นจะมีเรือเฟอร์รี่หลายบริษัทที่จะคอย operate ในการเดินทางไปยังเกาะต่างๆ Thank you. อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ท่าเรือ เราใช้บริการเรือเฟอร์รี่ของ C7 พอใกล้ถึงเวลาก็จะมีนักท่องเที่ยวมาต่อคิว แล้วพอเรือจะเทียบท่า เขาก็จะให้พวกเรา เดินกันไป feeling ก็จะเป็นประมาณนี้ จะไม่ได้แบบมี terminal ตายตัวเหมือนอย่างเรือสำราญเท่าไหร่ พอเราขึ้นเรือมาแล้ว ใต้ท้องเรือสามารถมีรถขึ้นเรือเฟอร์รี่ได้ด้วยเหมือนกัน สำหรับของเราก็เอากระเป๋าวางไว้ตามชั้นที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ โดยไม่ได้มีล็อกเกอร์หรือว่ามี tag ป้องกันความปลอดภัยใดๆ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเชื่อใจกัน แล้วพนักงานก็จะตรวจตั๋ว แล้วเราก็จะขึ้นมานั่งในเรือนะครับ โดยเรือนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ชั้น ก็คล้ายๆ Economy Business แล้วก็ First Class ในนี้ก็จะมี canteen สามารถมาซื้อของกินรองท้องได้เหมือนกัน ก็จะเป็นของทานง่ายๆ ขนม แซนด์วิช กาแฟได้สำหรับใครที่หิว ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็ถึงเกาะครีตท่าเรือที่เราลงก็คือเมืองฮิราคลิออน จากท่าเรือไปยังที่พักของเรา ซึ่งที่พักสำหรับที่คริสเราพักเป็น Airbnb สำหรับใครที่เที่ยวเกาะครีตก็แนะนำว่าการเดินทางเราต้องเช่ารถขับ จะไม่ได้มีรถไฟใต้ดินหรือว่ามีรถบัสที่สะดวกสบายเท่าอย่างกรุงเอเธนนะ อันนี้ก็เป็นสภาพบรรยากาศที่พักภายในของเราก็จะเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ ตัวสำหรับที่พักเนี่ยชั้นล่างจะเป็นพ่อแม่ host พักอยู่ ส่วนชั้นบนเขาเอามาทำเป็น Airbnb ให้นักท่องเที่ยวได้พักกัน ตอนกลางคืนเราก็ออกมาเดินเล่นนิดนึง หาอะไรทานแล้วก็ได้แวะซูเปอร์มาร์เก็ต
ไม่ใช่ย่านท่องเที่ยว
อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ Local Supermarket ของที่นี่นะครับ ช่วงกลางคืนเดินก็ค่อนข้างที่จะมืดแต่ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรขนาดนั้น เช้าวันถัดมาเราเช่ารถขับเรียบร้อย แล้วก็ขับรถเข้ามาที่ตัวเมืองนะครับ เราก็มาจอดรถ มันจะมีที่จอดรถแบบคิดตังค์
เป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญของเมืองนะครับ
โดยวันนี้เป้าหมายของเราจะมาเดินที่ตลาดนัดที่เขาบอกว่าเก่าแก่มากสำหรับที่นี่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งคนก็จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ร้านจะปิดกัน แต่สำหรับตัวตลาดก็เหมาะสำหรับที่ใครจะซื้อของฝาก โดยของที่นี่เขาก็จะมีพวกฟองน้ำ เสื้อผ้าเสื้อยืด น้ำมันมะกอก สบู่ โอลีฟ น้ำผึ้ง อันนี้ก็จะเป็น local product ของที่นี่ แล้วก็จะมี Eye of Evil ที่จะทำเป็นพวงกุญแจ อันนี้หาซื้อได้ทุกที่เลย ในกรีซ สำหรับของที่นี่จะต้องบอกว่าถูกกว่าเอเธนด้วยซ้ำ คือถ้าเรายิ่งออกไปในแหล่งที่ไม่ได้แบบ tourist มาก ยิ่งออกไปไกลเท่าไหร่เนี่ยของก็จะยิ่งถูกลง อีกอย่างหนึ่งของขายที่นี่ก็จะมีเหมือนพวกเครื่องปั้นดินเผา โดยเขาทำการเหมือนลอกเลียนแบบกับสมัยก่อน อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารในมื้อกลางวันที่เราแวะมากิน รสชาติถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ระหว่างทางเราก็จะเจอร้านพาสต้า จากนั้นเราก็เลือกที่จะเดินทางอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าใครมาที่เกาะครีตเนี่ยพลาดไม่ได้เลยก็คือ Knossos Palace ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดของกรีซและเป็นที่ตั้งของพระราชวังโคโนซอส เป็นสถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของอารยธรรมมิโนอัน ซึ่งเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป จากที่ตั้งของพระราชวังจะอยู่ใกล้กับเมืองฮิราคลิออน ห่างจากเมืองอยู่แค่ประมาณ 5 กิโลเมตร การขุดค้นพบพระราชวังเริ่มในปี 1900 โดยอาเธอร์ อีวาน นักโบราณคดีชาวอังกฤษที่ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ค้นพบและฟื้นฟูซากของพระราชวังให้กลับมาเป็นที่รู้จัก โดยเชื่อกันว่ายุคสมัยของพระราชวังคโนซอสสร้างขึ้นในช่วงปี 1900 ถึง 1400 ก่อนคริสตกาล และที่นี่เชื่อว่าเคยเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมมิโนอันที่รุ่งเรืองมากในช่วงเวลานั้น ความสำคัญของที่นี่ก็คือเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุด และสำคัญที่สุดของอารยธรรมมิโนอัน และเคยเชื่อว่าเป็นที่อยู่อาศัยของกษัตริย์มิโนอัน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปกครอง และเป็นศูนย์กลางทางการเมืองและศาสนา โดยพระราชวังแห่งนี้มีการออกแบบที่ซับซ้อนและก็ล้ำสมัยรวมถึงห้องต่างๆที่มีการตกแต่งอย่างปราณีต เช่นห้องพระราชา ห้องสำหรับพิธีกรรม ห้องจัดเก็บอาหาร ซึ่งสามารถพบการจัดการที่ดีในการระบายน้ำและระบบท่อประปาที่ทันสมัยสำหรับยุคนั้น ในเชิงของศิลปะและวัฒนธรรม พระราชวังเต็มไปด้วยภาพเขียนฝาผนัง ที่มีความงดงามและความละเอียดสูงแสดงให้เห็นถึงชีวิตในสมัยนั้น โดยภาพเด่นๆก็จะมีภาพของวัวกระทิง การเต้นรำ การทำเกษตรกรรม โดยถือว่าภาพนี้จะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับพระราชวังนี้ก็คือตามตำนานกรีกเนี่ยพระราชวังโคโนซอสเกี่ยวข้องกับเขาวงกตที่เป็นสถานที่ที่กษัตริย์มิโนส สั่งให้สร้างเพื่อขังมิโนทอร์ หรือปีศาจครึ่งคนครึ่งวัว ในบางครั้งพระราชวังจะถูกเชื่อมโยงกับตำนานนี้ แล้วก็จะมีการตั้งสมมติฐานว่าคุณลักษณะของพระราชวังที่ซับซ้อนนั้นอาจมีส่วนเกี่ยวกับการสร้างของเขาวงกต นอกจากนี้สำหรับใครที่สนใจสามารถไปพิพิธภัณฑ์ฮิราคลิออนที่มีการจัดแสดงวัตถุโบราณจากการขุดค้นพบของที่นี่ได้อีกด้วยเช่นกัน หลังจากเราเที่ยวพระราชวังเสร็จแล้วเราก็กลับ ในตอนกลางคืนเราก็ออกมาเดินเล่นอีกครั้งหนึ่ง โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเวลาสำหรับการมาที่เนี่ยที่เหมาะที่สุดก็คือเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดิน แต่ตอนนั้นก็เราทำกิจกรรมหลายอย่าง เราก็เลยมากันตอนกลางคืน ซึ่งที่นี่เราสามารถเห็นคนของคนท้องถิ่นมาวิ่งมาออกกำลังกาย แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเดินเล่น ในช่วงเย็น นอกจากนี้ตรงนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ มิวเซียม อยู่อีกด้วยเช่นกัน ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ